ได้ออกไปเบิ่งนำกันจักหน่อย แต่ว่าหลวงตาว่าสิคุยกับเพิ่นจักหน่อย ชี้แจงเหตุผล สิเฮ็ดคืออยู่วัด ห้องพระนั่น <laughs> บ่แม่นธรรมดา สิเฮ็ดให้มันคือกันกับอยู่วัด เว้าสั้นๆ ซะ แล้วก็นี่มันมีแนวคุยกันจักหน่อย ยันยงเฮ็ดให้ก็ขึ้นแผ่นขึ้นหยังได้หลายเติบแล้วว่าซั่น แต่ว่าคุยกันในทอบแรกๆ ว่าสิล่วงไปนำปีกเข้ามาพี้ ฝนใหญ่นำลงทางพุ้น โอ้ย ไปเมือเมือว่าซั่นเนาะ เอา สาธุ สาธุ <coughs> พระครูศรีสงครามวิชัยเนาะ เจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม บ้านท่าบ่อ พร้อมคณะสงฆ์และญาติโยม วัดบ้านเก่าบ่อของเฮา หลวงตาสั่งปลาบด ว่าสิเอามาอาหารแหน่นี่แหน่ เพิ่นเลยว่า ผมเป็นเจ้าภาพไปตั้ง 40 กิโลเด้อ อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ในแววพาเพิ่นไป เอารถเวนจูรี่เฮาไป เพิ่นเลยว่าถวายเด้อนี่ว่าซั่น 40 กิโลเนาะ จังว่า <coughs> เพิ่นก็ภาวนาไว้ มีอิหยังบอกเพิ่นเด้อหลวงตา บ่ต้องเกรงใจเด้อ <laughs> เพิ่นยังว่าอยู่ จังซี้นะ <coughs> เนาะ ใจบุญหลาย ถวายรถให้เพิ่น รถเวนจูรี่ เพิ่นรถแล่นดีดี ใช้บ่แม่นคู่มื้อ มื้อละเท่าใดเทื่อ บัดอยู่นำเฮารถจอดไว้เนาะ หลวงตาเราคือเสียดายรถ คันสิเอาให้ไผก็บ่กล้าให้ ว่ารถเก่า 16 17 ปีแล้วใช้มา เติมแก๊สอีกต่างหาก มันรู้ถืกติแล้ว เพิ่นรถใช้ดีดี ยังว่า โอ้ย จั่งแม่นดีหลาย เพิ่นว่า เนาะ ถ้าพวกเฮาก็ได้บุญนำกันเนาะ รถโยมพ่อสิงหา โยมแม่พรหม ที่กำพล ที่นิคม พร้อมญาติๆ ทางสุพรรณบุรีถวาย ใช้คุ้มอีหลี ยังว่า บ่แม่น 500,000 กว่ากิโลพุ้นบ่ ไปๆ มาๆ ยังว่า <coughs> ครูบาอาจารย์ <coughs> เข้ากรรมเด้อขะน้อยเด้อ เบิ่งแยงกันเด้อ คันสงสัยอยู่ห้ามเด้อขะน้อยเด้อ เรื่องปริวาสก็ตาม เรื่องมนัตก็ตาม คันสงสัยอยู่นี่ให้อยู่ต่อ คันส่วนผู้สิขึ้นมานัตก็ดี ส่วนอภานก็ดี คันสงสัยอยู่ละอยู่ต่อ ย้ำเด้อขะน้อยเด้อ ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป มันเป็นเรื่องใหญ่เด้อขะน้อย <coughs> อยู่ปริวาสบ่ครบ อยู่มนัตบ่ครบ กั้นการบรรลุมรรคผลนิพพานตลอดไปเลย คันบ่เฮ็ดให้มันบริสุทธิ์ขะน้อยเด้อ อันนี้จึงเกริ่นๆ เพื่อทราบขะน้อย
ขอกราบพระคุณหลวงตาคณะสงฆ์ ขอเมตตาพระอาจารย์กำเป็นคณะสงฆ์ ให้อภานกรรมทั้ง 23 รูปนะครับ เพราะฉะนั้นนิมนต์ทุกๆ รูปนะครับ ทั้ง 23 รูปดังรายนามต่อไปนี้ หลวงปู่พระครูสุนทรสุตตานุกูล พระอาจารย์ธวัชชัย ญาณชีวิโก พระอาจารย์มหาวงศ์เดือน กตปุญโญ พระอาจารย์มหาวิเชียร วรคุณโณ พระมหาภาคภูมิ วิโรจโน พระมหาคมสัน ศีลสังวโร พระมหารุ่งโรจน์ วิโรจโน พระมหาสิทธิโชค สิริวัณโณ พระณรงค์กร เขมกาโล พระวาทิตสุวรรณโณ พระวิเศษ คุณสัมปันโน พระพัฒนะ ปุญญวัฒโน พระปุญญบุญเลิศ อัคคปุญโญ พระสุวิทย์ สุวิชาโน พระมหาอนุชิต อภิธัมโม พระ